สวัสดีครับพี่น้องป้องปายโอ้ถ่ายรูปพี่น้องถ่ายรูปถ่ายรูปมากพี่น้องเอ้ยอยู่สองเท่าแล้วพี่น้อง นี่ครับผมอยู่สองเท่าโอ้เก๊กห้วยบนเท่า โอ้เจ๊ใหญ่กินเก๊กห้วยอีก ตำบักหุ่งคือเก่าพี่น้องเอ้ยผมผมตำบักหุ่งดอกนี่ นี่ครับตำบักหุ่งออม เอามาแต่ผุนละพี่น้องมาแต่เฮือนผุนละ ให้ยังกินอีกสาวห้อง
ยำปลาหมึก
โอ้ใส่ผมดู ว้าวจะแซ่บแต่ว่า โอ้ ทาลูกทาลูกพี่น้องทาลูกตบผู้จับทาลูกด้วยนี่
ยำปลาหมึกก๋วยจั๊บ
เห็นบ่ ไปจับปลาหมึกโอ้นี่พี่น้อง นี่ได้พี่น้องเอามาให้เบิ่งอัน
เบิ่งห้องอบสาวนะ
บรรยากาศ
นะ
นี่นะครับแชร์ตามนี้เลยพี่น้องนี่ นี่อาหารอันนี้ โคกกับแฟนตาแช่ตรงนี้แหละพี่น้องอันนี้น้ำเก๊กฮวยแช่ไว้สิเลยพี่น้อง นี่น่ากิน หอย กุ้ง นี่แหละครับผมโอ้อันนี้กุ้งอันนี้ความพี่น้องโอ้เดี๋ยวสิทอดให้ลูกกินกันนะนี่คุณนะ น่ากินพี่น้องน่ากิน นี่ครับขาหมูขาหมีก็มีพี่น้องเอ้ยนี่ขาหมู เอามาแต่เฮือนนี่ครับพี่น้องเอ้ยซื้อกินแห้งได้อยู่นี่พี่น้อง เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผมนี่ บรรยากาศสามสี่โมงแรงครับพี่น้องนี่ นี่พาพี่จอนน้องเบิ่งครับผม พาลูกมาเที่ยว เล่นสกีพี่น้องโอ้ยบ่ทันได้ไปเบิ่งสกีเลยมาฮอดล่ะมีแต่ลูกไปครับผม พ่อกับแม่กันนี่ล่ะ ขาดบ่ได้ก็คือนี่ล่ะ ตำบักหุ่งบักเคิง ข้าวนอกข้าวเหนียว เฮ็ดกับข้าวทาลูกเนาะเฮาเฒ่า นี่ครับผม เนี่ยให้ลูกกินโอ้ยลูกมากสิหิวข้าวเฮ็ดทาลูกแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้เป็นพ่อเป็นแม่กะจังซี่ล่ะ ทำเพื่อลูกเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ห้องนี่ครับปูนี่เขาอันนี้เอามาปูเองนี่พี่น้องโดเรมงเรมอนนี่เพราะว่ามันสิเปื้อนของเขานะเพราะว่าของเขามันเป็นสีขาวนะ เปื้อนของเขาก็สิเสียเงินค่าปงค่าปรับไปเด้อนี่พี่น้อง นี่โอ้นี่ครับผม โอ้เริ่มหมอกลงแล้วตัวนี้ พี่น้องเอ้ย เริ่มหมอกลงแล้ว ครับผม อันนี้ห้องน้องไฟ กับน้องอเล็กอยู่เทิง เพื่อนเกิดเป็นนอนน้องกัน โอ้อุ่นอยู่ตัวนี้อันนี้แอร์อุ่นด้วยนี่ครับ อันนี้ นี่ครับผมโอ้ อันนี้ก็ปูครับพ่อกับแม่กับปูไว้พี่น้องมันสิอันเปื้อนของเขา น้ำมะพร้าวอ่อนที่เฮียใส่อันบนนอนเขา <laughs> แม่นบ่ครับผม <laughs> อยากนำมะพร้าวอ่อนเหี่ยวใส่บนนอนเขาเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะโอ้บรรยากาศ บรรยากาศมันอยู่เกาหลีพี่น้องเอ้ยว่าแม่นอยู่นี่แหละ อยู่เมือง ในฝันครับเมืองหิมะ นี่พี่น้อง เอเล่เลยพี่น้องเอ้ย ถ้าลูกมาเที่ยวโดนๆพามาเที่ยวพี่น้องบ่ได้มาดูดอกมาดูบ่มีเงินพี่น้องเฮ็ดงานเฮ็ดการก็ ใส่ค่าบ้านค่าซ่องใส่นั่นใส่นี่ก็สิเบิดไปแล้วพี่น้องเลย นี่ครับผม โอ้นี่อบซาวน่าอย่างดีตัวนี้ โอ้ยเย็นไปถอยไข่เนาะนี่ มันคือบ่ฮ้อนบ่แห้งเนาะนี่ แนวใดเนาะนี่ มันหายของเขาหรอบ่หึ พี่น้องนี่ อบซาวน่าปกติสิฮ้อนวื้อๆเลยเด้อครับนี่ อันนี้มีจิ้มๆอยู่ แนวใดเนาะนี่ โอ้เฮ็ดบ่เป็นนำเด้อพี่น้อง นี่ บ่แม่น แอร์แยะของเขาหรอบ่ นี่ฮ้อนแล้วพี่น้อง เริ่มฮ้อนแล้วเริ่มฮ้อนแล้ว อืมตรงนี้พี่น้อง ไปเที่ยวโอ้มาเที่ยวแวมดอลแลนด์พี่พี่สาว มาเที่ยวแวมดอลแลนด์ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มาเที่ยวแวมดอลแลนด์ครับผม มาเที่ยวแวมดอลแลนด์พาลูกมาเล่นสกีครับลูกไปเล่นสกีแล้ว มีแต่พ่อกับแม่อยู่นี่แหละครับ เอ้ย เปิดปุ่มได้ระบอกสันนี่งมอยู่เอ้ยนี่เปิดจังได๋บุนี่ แม่นบ่นี่ งมเศร้านอกทงนี่ แม่นบ่เอ้ยนี่เปิดจังซี่บ่ เปิดบ่เป็นเด้นี่โอ้ยแม่นบ่นี่แม่นบ่ครับนี่ แม่นบ่เอ้ยมันนี่เย็นเป็นหอยไข่อยู่นี่เนาะนี่ พุ่น คือมิดจังซี่นี่เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ฮ้อนแล้วเอ้ยฮ้อนแล้วฮ้อนแล้ว แม่นครับผม เปิดอันเอาเอาอันพักร้อนออกเอ้ย พักร้อนออกสามวันครับผมพาลูกมาเล่นเพราะว่าลูกเขาหยุดอันสปอร์ตรวบกีฬาสินะ ก็เลยอัน พากันมานี่แหละครับเอ้ยโดนมาเทื่อนึงเอ้ย มาดูบ่มีเงิน <laughs> นี่แหละครับเป็นโดนพามาเทื่อนึงเอ้ยเอ้ย นี่ครับผมเลยหยุดวันอยู่นี่สองคืนครับผม อยู่นี่วันนั้น จันทร์อังคารครับผมวันนั้น นี่ครับเมื่อแล้วครับอ๋อมีอย่างเนาะสร้างไฟมาใส่เยกนี่
มัน
หืม
มันอบซาวนามันบ่ฮ้อนมัน
ฮ้อนแล้วเด้นี่ไฟไปเฮ็ดแล้วเมื่อกี้นี่ เท่า รถฮ้อนแล้ว มาจับบางทีละฮ้อนเรื่อยๆเลย นี่ ห่อนวือๆแล้วครับห่อนวือๆแล้วครับ พูด เห็นบ่ หินเริ่มห่อนแล้ว เด้
มันบ่ฮ้อนคันฮ้อนมันสิฮ้อนคักกว่านี้อันนี้มันอยู่ซื่อๆอยู่เปิดไว้แต่โดนละ
เห็นบ่ เอาเสร็จแล้วลองเบิ่ง คือเฮ็ดบ่เป็นเฮือนล่ะ ห่อนต้องห่อนกว่านี้ก็ลองเบิ่งดู
คันซั่นมันสิเอิ้นห้องอบซาวน่าสมุนบ่มีฮ้อนบ่มีจุดบ่มีจัดเลยนี่ไฟบ่ขึ้นเลยนี่ถ้าจังซั่นมันต้องจูดไฟขึ้นเลย
อืม แม่นบ่ มันก็เปิดสุดเลยเนาะ
นี่บ่มีฟืนมีไฟอย่างเลยนี่
มีแต่น้ำหยดลงไว้ซื่อติ เอาน้ำใส่มันต้องจวดเลยเนาะอันนี้เขาบ่จวดว่ะเด้เด้เฮ้ยนี่ควันขึ้นละ
แสดงว่ามันต้องหมุนถึงเลขสามมันบ่ต้องไปหมุนถึงเลขแปดเลขเก้า
อืมนี่ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้วครับ โอ้ยคือคักปานนี้มันก็ค่อยห่วยๆไปนั่นแหล้ว
ให้มันห้อย ห้อยยังบ่ห้อยอยู่ แสดงว่าต้องหมุนถึงนี่ก็พอ
อืมมันเกินบ่ได้แม่นบ่
อืม
เอาน้ำใส่ว่าซั่นพี่แม่มว่า <laughs>
เริ่มฮ้อนแล้ว
ครับผม แม่นแม่นเอื้อยกำลังมาเลยเอื้อย นี่โอ้น่ะเห็นบ่โอ้ดังจวดแล้วของแท้ของแท้นี่ เอาข้าวจีมาจีเลยนี่ พูนโว้ยของแท้แล้วบัดนี้
ใส่ฮอดเลขสามพอไปเปลี่ยนฟิวมันนั่นเมื่อกี้นะ
แม่นบ่ อืมสิแม่นแล้วซั่นโอ้ยติดแล้วเอื้อยติดแล้ว
แสดงว่าฟิวมันฟิวมันขาดมันแบบที่แรก
ดังจวดจวดแล้ว เห็นบ่เอื้อยเราว่าใจเย็นว่าซั่น <laughs> ติดแล้ว
ตั้งสองชั่วโมงแล้วเนาะ
ติดแล้วเอื้อยติดแล้วติดแล้วโอ้ขอบคุณหลายๆเอื้อยขอบคุณหลายๆโอ้ยว่า นี่น้ำนองน้ำนุ่งนี่ เขาก็มาฮอดได้พี่เอ้ยนี่ ติดแล้วบัดนี้สิได้อันลูกบ่อยู่ก็สิได้พากัน
สวัสดีพี่แมม
อันนี้
หิวข้าวหาข้าวหาน้ำกินก่อน
<laughs> สนุกสนานกันนี่แหละครับผม นี่แหละครับผมเอาแนวกินมากินกันเองนี่แหละเอ้ยเอ้ยคุณน่ะ
ข้าวเท่ามากินข้าวด้วยของท้อง
อืม กินแบบ นี่แหละครับนี่ แนวแซ่มาแซ่เย็นนี่
เปิดออกดูไหนค่อยหนาว
อันนี้ นี่ครับผมแช่กินกันเองครับนี่ ไปซื้อกินบ่ไหวครับบ่มีเงินซื้อกินเพิ่นดอกพี่เอ้ย นี่แหละครับ แนวกินกับบ้านๆเฮานี่แหละพี่เอ้ยตำบักหุ่ง อ้อมเอิมพอมาแต่บ้านเฮาพุ่นล่ะพี่เอ้ย นี่นะครับผม ไปเที่ยวซะละเอ้ยเอ้ยโดนๆมันได้มาครับลูกหยุดหยุดโรงเรียนพี่ ว่าซั่นก็บ่ได้มาดอกครับผมเพราะว่าไม่ได้พาไปไหนเลยว่าซั่นพ่อว่าซั่น เล่นสกีปีนี้พามาเทื่อเดียวนึงก็เลยพามาอีกครับผม เอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง
ปลาหมึกกระสุกละ
หึ
ปลาหมึกกระสุกละ
นี่แหละครับพี่เอ้ยมานี่แหละครับ เฮ็ดงานก็เก็บเก็บคำเพื่อลูกพาลูกมาเที่ยวเลยละเอ้ย แต่ซั่นกันนี่โอ้ปลาหมึกสุกแล้วตัวเฮาเฒ่า จัดจัดตรงกูจับถ่ายรูปด้วยครับนี่ นี่โอ้ปลาหมึกโอ้ปลาหมึก เป็นตาแซ่บแท้ปลาหมึกยักษ์
หอม
หัว ครับโอ้ผมแสบๆเลยนะครับเด้อ
อืมพี่
ค่าห้องเงินเท่าไรก็เท่าเพิ่นทำ
สามพัน
สามพันว่าซั่นพี่
สามพันสี่
สามพันสี่ว่าซั่นครับผม
เอาอันนั้นมาให้ค่อยดู
เอาเลยจานบ่
อืม
โอเค ค่าห้องสามพันสี่ครับผมสองคืนครับผม ค่าห้องสามพันสี่ครับ สองคืนครับผม โอ้ นี่ครับปลาหมึกแซ่บๆครับผมกับตำบักหุ่งครับนี่แซ่บๆกันเลยครับผม หิมะขาวๆโรนเลยครับนี่หุงแซ่บๆเลยครับ สองคืนครับเอ้ยสองคืนสามพันสี่ครับผม สองคืนสามพันสี่ สามห้องนอนหมดเลยครับนี่
มันคือจัง ใสๆอยู่
ครับ
อบอีกอย่างน้อยดูนี่
นี่ครับนี่เอ้ยนี่สามพันสี่นี่มีนี่ครับให้ห้องให้เบิ้งครับนี่ อันนี้ห้องนอนหนึ่งห้องนอนครับอันนี้ห้องนอนหนึ่งของอัน แฟนเพื่อนนอนมาสั่น นี่ครับผม อันนี้อีกห้องหนึ่งครับ อันนี้ลูกไส้กับหมูเพิ่นลูกไส้น้อย นี่ครับ น้องไฟครับน้องอเล็กครับผมนี่นอนนี่ อันนี้ก็ ทางเข้าเลยครับนี่ เห็นทางเข้าให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ทางเข้าให้ดูบรรยากาศครับ นี่ครับผม โอ้บรรยากาศเริ่มฝนฟ้ามากเลยตัวนี้เริ่มฝนหมอกมากเลยครับนี่ นี่ครับผม ฝนหิมะมาบรรยากาศมาให้พี่น้องดูพี่น้องชมครับผม พาลูกมาเที่ยว เอ่อ เมืองแวมดอลแลน นี่ครับผมลูกไส้มามาสี่โมงเขาปิดไปสัน นี่ครับห้อง ใครที่มีห้องน้ำห้องท่าก็สะดวกอยู่ครับ นี่อันนี้ห้องน้ำ สะดวกสบาย อันนี้ ห้องพ่อกับแม่ เมื่อแรงจะกินตับกันวะ <laughs> เอาอันอันนี้มาปูไว้ย่านนั้นนั่งเฝ้าเฮียใส่อันอันของเพิ่นพี่เอ้ย ย่านนั่งเฝ้าอ่อนเฮียใส่บนนอนเขาเจ้าสิปรับอีกแล้วเนาะยากอีกแล้วนี่ครับอันนี้เป็น วิวข้างข้างบ้านครับผมนี่ โอ้เล่นบ่หัวเลยพี่เด้ออยู่อันตรงแถวอันร้านอันพี่พี่แซกเก่าล่ะครับผมที่อยู่อันแถวโรงแรมนะครับผมอยู่นี่ แถวแถวโรงแรมแถวอัน ที่เพิ่นพักนี่แหละครับผมที่เพิ่นอยู่โอ้เริ่มฮ้อนแล้วตอนนี้ โอ้ก็ฮ้อนครับปานนี้แล้วบัดนี้เดี๋ยวครับ น้ำจะจวดลองดูนี่ ว้ายดังจวดปานนี้บ่ฮ้อนได้สิว่าแนวใดแล้วบัดนี้ เปิดไปแล้วเมื่อกี้ง่วงมาซั่นเนาะ แม่นครับผมมาผ่าปูมาเองพี่ ครับผม เพราะว่ามันบนนอนเขาสีขาวนะครับมันจะไปเปื้อนของเขานะ เปื้อนของเขาเขาจะปรับสิเปิบยากอยู่แล้วครับก็เลยเอาผ้ามาปูเองครับผม ก็เลยนี่ครับผ้าโดเรมอนมาปูเองครับผม ถ้าไปนอนไปเปื้อนไปอัน น้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวอ่อนเฮียใส่บนนอนเขาสิยากอยู่นะครับ <laughs> โอ้เดี๋ยวผมว่าเสลยเอ้ย นี่ครับผมบรรยากาศดีครับบรรยากาศดี นี่แหละครับผม นานได้มาเทื่อดอกพี่เอ้ยอันหน้าหนาวปีนี้เพิ่งได้มาครับ เพราะว่าบ่มีเงินนะครับ <laughs> เฮ็ดงานเก็บเงินครับสุสิมาก็ได้จะเฮ็ดงานพิเศษจะเฮ็ดงานประจำพี่เอ้ยสุสิได้มาจังว่า นี่แหละครับ เก็บหอมรอมริบเพื่อลูกมาเที่ยว ปีหนึ่งมาสองเทื่อนี่ก็ดีใจละพี่เอ้ยบ่ได้กลับเมืองไทยปีนี้บ่มีเงินเมื่อ ค่าตั๋วก็แพงแพงบ้านเฮาก็ได้ นี่แหละครับผม บ้านเฮาค่าตั๋วนี่สี่แม่ลูกก็สี่ห้าหมื่นโอ้มีปัญญาเมื่อแล้ว โอ้เรียบร้อยแล้วมาเฒ่าเฮา มา
เข้าก่อนไม่หุงข้าว
เรียบร้อยแล้วนะครับผมบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม นี่โอ้บรรยากาศนี่ขาวสวยงามครับเดี๋ยวสิลงไปถ่ายอันมองเขาเล่นสกีให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะครับผม นี่ครับผม โอ้ปลาหมึกกินใหญ่เลยครับ
โอ้เหนียว
หึ
ปลาหมึกมันเหนียว
หัวสร้างกว่าแต่
จี๊ดจี๊ดออกเมื่อกี้นี่
คนไม่จังบ่ตายไปจักเนาะ
อืม
คนในห้วยเล่นบ่ นี่โอ้ โอ้ปลาหมึกใหญ่ด้วยนี่เนาะเฒ่า
อืม
ใหญ่เลยครับนี่ ปลาหมึกบิ๊กไซส์ครับผม กับตำบักหุ่งโอ้นี่ แก้วกาแฟครับอันนี่แหละครับนี่
มีถ้วยน้ำจิ้มกับแก้วกาแฟแบบ
แก้วกาแฟกับน้ำจิ้มรสเด็ดเนาะสูตรเจ๊ติ๊กทำเอง บรรยากาศดีครับผมพี่
จังน้อยจังโมงแล้วนี่จังน้อยลูกก็พากันหิวมา
เออก็เหี่ยวมาพอดีแล้ว นี่ครับผม
บ่ายสามอีกครึ่งชั่วโมง
อีกครึ่งชั่วโมงครับลูกก็มาแล้วเขาจะปิดแล้วโอ้บริไปถ่ายถ้าผู้อื่นจะไปถ่ายให้เบิ่งเนาะ
อืม
โอ้มามาพามาชมบรรยากาศพี่น้องครับผม บรรยากาศเมือง แวมดอแลน หิมะ ระวังมือเด้อเขาเด้อ สวัสดีแปดท่านเข้ามารับชมนะครับโอ้ท่านมารับชม มานี่ครับผมมาเด้อครับกินปลาหมึกนำกันครับผม นี่ครับผม
ลูกมาจังเวทอีก
ปลาหมึก
หอนหอน
แซ่บๆเลยครับ
ลูกไก่ขี่มาจังสีอุ่นน้ำยาไปอุ่นน้ำ
เงินบ่
ซุปไปจับ
อืม นี่ต้มก๋วยจั๊บให้พร้อมครับพี่น้อง ต้มก๋วยจั๊บไปให้ลูกกินพร้อมครับ นี่ปลาหมึก
กินหอนๆเด็ก
ปลาหมึกแซ่บๆเลยครับนี่ โอ้เป็นไรเถ่ากรอบบ่
เนี่ย เอาชิมบ่
อืม อ๋อขออนุญาตชิมด้วยพี่น้อง อืม อืมแซ่บแซ่บแซ่บ อืม เอาละพี่น้องเอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องเบิ่งนะครับเนาะเดี๋ยวคัน ผมมัน ลงไปเอ็นเด่นสุโขสุกี้เดี๋ยวไทยเบิ่งไหมครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม คุณแม่บ่หนาวบ่ครับเพิ่นว่า <laughs> หนาวอยู่ครับผม พอกันใหม่นะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับขอให้ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยครับผม ถูกหวยด้วยเบอร์ได้ครับพี่น้องเด้อ พอกันใหม่ครับสวัสดีครับและสวัสดีครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ